สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา cast เกม TF นะ เราจะอยู่ทีมน้ำเงินนะ โดยการเล่น spy ฮะเมื่อกี้อัดคลิปไปทีหนึ่งลืมปิดเสียงเพลง แบบจะบ้าตายอ่ะ คลิปนั้นอัดไปตั้ง3 นาทีแล้ว อยากจะร้องไห้ เฮ้ย อะไรอะ Deadringer อ๋อตกใจว่า Deadringer ลองหุ่นได้สักขนาดนั้น หนีรอดจะเอาชีวิตฉันไป อย่าได้ทำอะไรให้ฉันเสียหายเลย อุ้ย มันอะไรกันเนี่ย ใครมาตรงมาตายอะไรแถวนี้ ว้าว กระโดดแล้วนะฮะ เอ้ย ไม่อะกลัว เฮ้ย ไม่ต้องกลัวแล้วตายแล้ว อ้าว เฮ้ย spy ตึดึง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  spy ตายโหแค่ตกพื้นหัวขาด บ้าป่ะ โอ้ยเชี่ย เห็น spy เมื่อกี้ ใครก็ได้ช่วยหมอด้วย หมออยากตายมาก หมอด้วย ช่วยหมอด้วยเถอะนะ ขอลอง I don't you เฮ้ย spy เหรอ แทงตูดเลย เฮ้ยน้ำมัน อื้อ ว่าเฮ้ยเชี่ย spy เช็ดนะไม่ใช่เชี่ยเช็ดเช็ด เออ spy แล้วขอจากนายไว้ก่อน ตรงนี้แล้วนะฉันขออุ้ยเสียง Deadringer ดังลืมไปเลยมันเห็นแน่นอน Deadringer Deadringer ฟังดีๆ Deadling ไม่ใช่ Deadkinger อยากไป stealth หลังอะแต่ก็ทำไม่ได้ เออ spy ตายอีกตัวนึงแล้วช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนแมวเท้า เฮ้ยช่วยกันหน่อยดิ โอ้ยเฮ้ย spy เว้ยจุดเดี๋ยวโดนลูกหลงจริงด้วย ไม่น่าเลย รู้สึกว่าอยากจะบ้าตาย รู้แล้วผมเล่นอะไรดีสเกลเฮ้ยมีดมันโหด แต่เสียดายโชคดีด้วยแปลงร่างไม่ได้ เซิร์ฟนี้น่าจะมีแบบ ใช้คำสั่งตายแล้วไม่ต้องรอวิเกิด โอ้โหแม่ง spy เออเนี่ยแหละ อยากใช้นาฬิกาเหมือนเขาจัง ฉากนี้ฉากวิ่งอะเตรียมต้องใช้กินน้ำ นี่เนี่ยตัวรอดนอเฮือเฮือ ผมว่า random ดีกว่าเพื่อความเทพ รู้สึกว่าตายบ่อยมาก ผมเล่นกากมากบอกตรง เออว่ะเทพดีนะ คนนี้เล่นเทพอะคนนี้ เฮ้ยแต่ใช้ดาบที่ไม่สามารถใส่กลับได้ ก็ว่าแล้วทำไมมันถึงไม่ใช้ปืน โอ้ไอ้นี่เนียนน่ะ เอ้ย เล่นด้อมเลยตัวเนี้ยไม่เอาอ่ะ ไม่มีทาง เปลี่ยนของด้วย คลาส C เค อย่ามีใครมายิงเราล่ะ I don't you นาฬิกาเนี้ย เป็นนาฬิกาชื่ออะไรนะ นาฬิกาชื่อว่า The Clock and Linger นะฮะ อันนี้ผมก็ได้มาจาก Achievement มันสามารถ อุ้ย มันเห็นผมแล้ว เฮ้ย มันโง่ อย่ามายิงอะไรตรงนี้ เห็นป่ะฮะ มันจะมีชาร์จด้วย ตรงเนี้ยฮะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ของนาฬิกา Intelligence อะไร มั่ว เดี๋ยวรอชาร์จก่อนนะฮะ รอชาร์จ เราต้องเข้าไปแบบเงียบๆ หน้าที่ของ spy ก็คือสายลับ
Alert. The enemy has taken our
ลุย
Dropped our intelligence.
อุ้ยเชี่ย เอื้อ โดนยิง โดนลูกหลง ไม่อยากจะรู้ว่าจะโดนลูกหลง โอ้ยนี่คนนี้ก็เก่ง เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนจากเดลิงเกอร์ก่อนนะช่าง เออดีนะ ดีดีดี เมื่อกี้ของโหด เก็บซะเลย อันนี้เรามีแล้วกลัวอะไร เฮ้ยแปลงร่างไม่ได้ เอาจริงดิ เฮ้ย เอาจริงดิ แปลงร่างไม่ได้นะ แม่จ๋าช่วยหนูด้วย หนูกินกล้วยบ้านหลังค่ะ โดนยิงจนได้ เอาตัวรอดสเกล สักวันจะตุยร่างแก เทมาก ไม่น่าเอาเลยอะ แบบ เอานะไหนๆก็ไหนๆนะจบคลิปเลยแล้วกัน นั้นเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะรีวิว channel ของเพื่อนนะฮะ